สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้พี่ออมจะมารีวิวความลับของ ดัมเบิลดอร์ นะคะ เรื่องหนังเรื่องนี้เป็นภาคที่สามแล้วนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยนะมีปัญหาเกี่ยวกับหนังตระกูล Wizarding World เหมือนกับที่ผ่านๆมาตั้งแต่ Harry Potter ช่วงท้ายๆแล้ว เพราะว่าผู้กำกับเองนะคะ คุณเดวิดเนี่ยรู้สึก ในงานภาพของเขาอ่ะมันดูแบบแห้งแล้ง มันดูหนาว ดูเทา มันดูไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยมีสีสัน บางอันเนี่ยมันหนาวใช่ไหมล่ะ แต่เขาก็อยากจะสื่อความหนาว แต่ว่าอย่างดูอย่างโปสเตอร์เขายังตัดสีสันใช่ไหมพี่อมรู้สึกภาพเพิ่มความสวยงามมันก็จะมีความเทาๆ มีความฟ้าๆ มันก็มีฉากต่อสู้อลังการนะนะ แต่โดยรวมก็ยังสีมันก็ยังจะเป็นโทนหม่นๆนะคะโดยรวมนะคะ พี่ออมชอบในตอนนี้นะ พี่ออมชอบกว่าตอนที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่แซงภาคแรก รู้สึกว่าในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะพยายามดึง พยายามขมวดหลายๆ storyline มาด้วยกัน ซึ่งเราจะได้เห็นว่าแบบภาคนี้นะ ทำให้ภาคที่แล้วเนี่ย บางอันรู้สึกว่ามันมันจะเล่าให้ไปทำไมวะ คราวที่แล้วแบบแนะนำอะไรมานะคะ อันตัวละคร แล้วตัวละครก็คือแบบทิ้งขว้างไปเลย ไม่มีการพูดถึงนะคะ ตัวละครที่พี่ออมคิดว่าจริงๆอ่ะ ไม่ต้องมีตัดไปเลยก็ได้ คราวที่แล้วที่เล่าเรื่องเลต้าใช่ไหม ก็แบบโหพร่ำพรรณนาเหลือเกินนะคะ คุณอามิตรถามว่าหนังกี่ชั่วโมงคะ หนังสองชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่พี่ออมเห็นด้วยกับคุณมูวี่นะที่บอกว่าภาคสามดูง่ายกว่าภาคสองดูง่ายกว่าภาคสองจริงค่ะ เขาพยายามจะขมวดแล้วก็ในความย้วยพี่ออมรู้สึกว่าย้วยน้อยกว่าภาคที่แล้วเยอะเลย แต่ว่าในการแบบแนะนำตัวละครเรื่องนี้นะคะ เขาก็แนะนำตัวละครเซตใหม่มาด้วย คือ ตอนแรกนึกในใจคือเขายังไม่เข็ดจากคราวที่แล้วเหรอ แต่แต่ภาคนี้นะคะ ตัวละครที่เด่นๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวละครใหม่นะคะ ของเอ่อ Professor Hig คนนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ คือในตอนแรกพี่ออมรู้สึกขัดใจมาก เพราะรู้สึกไม่ต้องเอาคนนี้มาได้ไหม เอาเอาทีน่ามาแทน แต่ว่าบุคลิกตัวละครในเรื่องเขาพี่ออมก็ชอบนะ ของคนนี้นะคะ คุณฮิกเนี่ยนะคะ แล้วก็มันแถมยังเป็นการเชื่อมโยงให้เข้ากับฮอกวอตส์ เราจะได้เห็นซีนในพวกห้องต้องประสงค์ หรือว่าเจคอบเองที่ไปอยู่ในฮอกวอตส์นะคะ มีคนบอกว่าภาคสามแย่กว่าภาคสอง พี่ออมค่อนข้างที่จะเห็นต่างนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนจะชอบนั่นแหละว่าจะเป็นยังไง พี่ออมว่าในภาคนี้เองเนื่องจากเขาต้องมีการแนะนำตัวละครใหม่ด้วยนะ แล้วก็ต้องผสมผสาน storyline คราวที่แล้วเนี่ยจะมีความย้วยไปใน Credence กับ Leta Lestrange ใช่ไหม อันนี้มา จัดมาสามโซนนะคะ โซนของ Newt โซนของ Dumbledore Grindelwald แล้วก็ อะไรไป แต่ถามว่าพอมากระจายพยายามจะให้รวบแล้วเนี่ย มันก็เอาใจสาย Fantastic Beasts ได้ไม่เต็มที่ คือมันมีแบบต่อมให้เราได้ฟินฟิน เห็นสัตว์อะไรต่างๆ ให้หายอยากอยู่พอสมควร แต่ว่าถามว่ามันเต็มที่ไหม มันก็ไม่ไม่เต็มที่ไม่จุใจเหมือนเหมือนในภาคแรกนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่นะ แต่ตัวสัตว์ต่างๆที่มาเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ของหนังได้เหมือนกันนะคะ แต่สัตว์เองเนี่ยก็เหมือนเป็น ก็เป็นตัวประกอบเล็กน้อยคือพี่อมรู้สึกว่ามันก็พยายามจะมีอะไรอยู่ในพล็อตเกี่ยวกับพล็อตเรื่องบ้างอะนะ แต่ถ้าเทียบความเด่นกับชางชี พี่อมว่าชางชีเนี่ย ถึงแม้เขาไม่ได้ทำอะไรกับสัตว์มาก แต่ว่ามันยังมีความไฮไลท์ได้ดีกว่า <laughs> คือถ้ามาเทียบกันแล้วนะ คือน่าเสียดายตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปถึงแม้จะน้อยแค่ออกมานะคะ พี่อมก็ยังถูกใจอยู่นะ แล้วก็มี moment อะไรฮาๆของพี่นิ้วนะคะ กับพี่ชายของเขาก็ดูตลกดีนะคะ ทำไม เจ เค รีบเฉลยปมสัญญาเลือดกับปม Credence ใช่ไหม พี่ออมว่าเขาน่าจะรีบแบบรวบลัดอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมีคนมาคอย อ่าช่วยเขียนบทด้วยนะคะ คือเขาก็ต้องแบบรวบตัดกระชับ แต่ถ้ามันจะไม่ไปไหนต่อนะ พี่ออมว่าตัดตัดไปก็ได้นะคะ แล้วเรื่องของดัมเบิลดอร์เองกับภาคที่แล้วพี่ออมก็รู้สึกจะแบบ จะเปิดเผยมาทำไมเรื่อง Credence มันมันจะโยงทำไม แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับมีการอธิบาย แต่ว่าไม่ได้พูดแบบชัดชัดเจนว่าอันนี้คือจุดประสงค์อะไรนะ แต่คือเรารู้ว่าทำไมมันต้องโยงเป็นแบบยีนของดัมเบิลดอร์อะไรแบบนี้ก็พอ get อะนะคะ แต่ว่าฉากต่อสู้ก็โอเคอ่ะ ก็ดีนะ แต่ยังมีความเทาๆ ตามสไตล์ผู้กำกับเขาอะนะคะ แต่พอมีให้หายคิดถึง แต่มันยังไม่เต็มที่หรอก จริงๆก็เขากะจะเก็บไปเต็มที่ในตอนที่ ดัมเบิลดอร์กรินเดลวอลสามารถมาสู้กันใช่ไหมคะ ทีนี้มาพูดถึงป๋าแมทบ้างดีกว่า มันเป็นอ่า เอา thank you คุณกัมนะคะ ที่ donate มานะคะ พี่ออมเพิ่งเห็นนะคะ บอกว่า Happy Holiday thank you มากๆเลยนะคะ อากลับมาพูดถึงเรื่องป๋าแมท ป๋าแมทแสดงใช้ได้นะ แต่สังเกตว่าโทนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างเลย อันนี้เหมือนกับเป็นศาสตราจารย์ dark art ป่ะ เพราะว่าเปลี่ยนทุกปีนะคะ มันเป็นอะไรที่มีอาถรรพ์มากๆ แต่จริงๆอ่ะพี่ออมคิดว่า ก่อนดูอ่ะพี่ออมบอกว่าเปลี่ยนไปทุกภาคก็ได้ ถ้าสมมติมันจะมีห้าภาคนะ เปลี่ยนทุกภาคก็ได้ แต่ว่าพอดูป๋าแมทแล้วเนี่ย ก็ชอบป๋าแมทอยู่นะ คือป๋าแมทเองในการแสดงเขาจะมีความแบบ subtle เล็กน้อย จะแบบจะค่อนข้างที่จะลึกหน่อย สไตล์ของเดฟเองพี่ออมก็ชอบนะ จะดู flamboyant มากกว่าใช่ไหมแต่อันนี้ก็มีความลึก คุณดูบอกว่าชอบทั้งคู่ แต่ชอบป๋าเดฟมากนะคะ คือชอบเป็นคนละแบบข้อดีของแมทเนี่ย คือเวลาเขาเล่นอะไรกับใครนะคะ เคมีของเขาจะดีมาก เขาจะเคมีดีกับทุกคนน่ะ ทั้งๆที่บางทีไม่ได้แบบ ไม่ได้แสดงออกเยอะ แต่ว่าเออสื่อได้นะคะ แล้วก็ในในเรื่องของบทเองเนี่ยเขาก็ต้องมีการเลี่ยงบาลี หาทางออกให้แบบได้ได้สู้กันบ้างเล็กน้อย มันจะได้มีฉากแอคชั่นใช่ไหมก็มีมีปมปมอะไรมานะคะ ให้ดูแบบฟาดฟันกันเล็กน้อย ถ้าเอาเรื่องเคมีผมให้ป๋าแมทอันนี้ก็ถึง agree ไง คือก่อนหน้าที่จะดูก็บอกว่าแบบเปลี่ยนไปทุกภาค แต่ว่าพอดูแล้วก็ ถ้าจะทำต่อก็ขอเก็บไว้นะคะ แต่อันนี้เองเนี่ยก็มีปมประเด็นดราม่าด้วยนะคะ ที่จีนเนี่ยจัดฉากอะไรที่มันสื่อว่าอย่างน้อยดัมเบิลดอร์เนี่ยมีความรู้สึกให้กรินเดลวอลเขาก็จะตัดออกนะคะ และหลายคนก็สาปส่ง Warner Brothers มากว่าทำไมไม่ยอมแบบ take a stand เหมือนกับเหมือนกับดิสนีย์ที่จะไปฉายในตะวันออกกลาง แล้วแบบฉากจูบชายชายตัดออกใช่ไหม อันนี้ไม่ได้จูบกันด้วยซ้ำแค่คุย จับหน้าอกจะโดนตัดเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ฉากคือฉากที่พูดสื่อถึงว่ามีความรู้สึกให้กันนะนะคะ จริงๆฉากนั้นมัน benign มากเลยนะ มันแบบ แทบจะไม่ได้อะไรเลยคือคือแค่พูดอะคือไม่ get เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นนโยบายของประเทศเขาพี่ออมอยากให้แบบ ให้คนดูดัมเบิลดอร์มากกว่า แล้วถ้าใครแบบอยากจะ รู้ถึงซีนนี้ก็ไปดูเอา ไม่ใช่ต้องไปหามุดดูทั้งเรื่องอะ แล้ววันหนึ่งเนี่ย society ของเขาหรือว่ารัฐบาลของเขาก็อาจจะผ่อนๆก็ได้ ถ้าจะมาเทียบกับรัฐบาลเราเหมือนกับสมัยก่อนวัยรุ่นที่พี่ออมหาดูอะไรไม่ได้เลยนะคะนะ จีนทำเกินไปหรือเปล่าแค่บทนะคะ ไม่ได้ล่อแหลม ก็แต่แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีเรื่องราว sensitive ที่ต่างกันนะคะ มาสรุปกันเลยดีกว่าหนังเรื่องนี้นะคะ ส่วนตัวพี่ออมยังถูกใจอยู่นะคะ happy ที่ได้เห็นสัตว์ต่างๆ มีการผจญภัยของนิวต์นะคะ อันนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ในส่วนของกรินเดลวอลกับดัมเบิลดอร์เองเนี่ย ก็มีอะไรเป็นเนื้อเป็นหนัง มีเรื่องของฮอกวอตส์ให้เรามาเห็นหายคิดถึงด้วย แต่เนื่องจากมันพยายามที่จะเอาใจสามสาย มันอาจจะเอาใจทุกคนไม่ได้เต็มที่นะคะ เรื่องนี้พี่ออมให้ rate แบบรอไปดูในวันที่มีตั๋วโปรโมชั่นนะคะ ก็ลองไปดูซะจริงๆอาจจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วก็ได้นะ เพราะว่าหลายๆคนเองนะคะ เขาก็แบบอยากจะบงอยากจะแบนอะไร อันนี้ก็ตามสะดวกนะ ตอนเนี้ย Warner Brother เขาแบบถูกซื้อไปใหม่แล้วใช่ไหมกลายเป็น Warner Brother Discovery คืออยากให้เขา rebrand เขาบอกเขาจะยกเครื่อง ดี ซี พี่ออมว่ายกเครื่องอันนี้ด้วย แล้วก็เน้นไปเลย เน้นสายมหัศจรรย์ไปเลย อันเนี้ยควรจะเป็นหนังหนังโรง เพราะว่ามันกินเด็กกินได้รวบไปเลยใช่ไหมล่ะ แล้วส่วนเรื่องราว Grindelwald Dumbledore เนี่ย อยากให้ทำใน เอช บี โอ Max อยากให้ทำเป็นซีรีส์แพงๆ ระดับหรู แล้วก็ถ้าจะเรื่องมีหลงมีเลทอะไรเนี่ย มันก็สามารถทำได้นะคะ คืออยากให้แยกสายกันไปเลย ขอร้อง Warner Brother Discovery คืออยากตีขลุม อยากจะแบบ เฮ้ย ฉันซื้อ Fantastic มาจะอยากแต่อยากเล่าเรื่อง Duel อันยิ่งใหญ่ของ Dumbledore คือแบบมึงแยกไปเลย please นะคะ <laughs> อ่ะช่วงนี้ถ้าใครจะเม้น spoil นะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ เพราะเมื่อกี้ไม่ spoil ใช่ไหมขอขอพิมพ์ไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะอาจจะมี spoil นะคะ พี่อมคงไม่ได้เล่าเรียงอะไรหรอก แต่ว่าหมายถึงถ้าใครเม้น spoil มาสามารถทำได้นะคะ คุณธรรมทัศน์บอกว่าแล้วเอสราจะบทไปทางไหนล่ะ จริงๆอ่ะ อันเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหามากอะนะคะ แล้วถ้าไม่ได้มีสัญญาว่าเขาจะต้องแบบต่ออะไรอะพี่อมว่าทำให้เขาขิดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าในตอนในตอนท้ายเรื่องเองเขาก็บอกแล้วว่าชะตากรรมอันเนี้ย ของคนที่เป็น Obscurius หรือไม่รู้เรียกชื่ออะไรเนี่ยนะ <laughs> อายุค่อนข้างที่จะสั้น แล้วก็สามารถทำให้ขิดได้อะถ้าถ้าดราม่าจะเยอะนะคะ ถ้าเขาอาจจะมีประเด็นอะไรที่ทำให้โดนปลดนะนะ ก็ก็สามารถคิดไปเลยก็ได้ คือภาคสองตอนจบอะนะ คือแบบเฮ้ยมันโยงกันยังไงวะสรุปเออเป็นลูกเป็นลูกน้องใช่ไหม แล้วก็คือเขาจะสื่อว่าไอ้ Obscurius เนี่ยมันอาจจะเป็น genetic พี่อมเดานะคะ มันอาจจะเป็น genetic อะไรก็ได้นะคะ แอบสงสัยนิดนึงบทนากินีจากภาคก่อนหายไปไหนล่ะครับ ไม่รู้ว่านักแสดงก็ท้องเหมือนกันหรือเปล่านะคะ รู้สึกว่าเหมือนท้องกันทั้งคู่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นโดนจับ I don't know นะคะ แต่ว่าพี่อมคิดว่าคนที่เขาดูแลบทเขาอาจจะคิดว่าแบบเออถ้ามันมีอะไรแล้วก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญไม่มี pay off อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตัดไปเลยก็ได้ เพราะดูความย้วยดิ คือภาคเนี้ยนะ คือภาคที่แล้วเนี่ย ตอนดูพี่ออมไม่ได้หมายเท่าไหร่ เพราะมันเป็น set up พี่ออมไม่รู้ว่ามันจะ pay off ยังไง แต่พอตอนนี้ภาคสามพี่ออมเห็น pay off แล้ว แล้วพี่ออมก็รู้สึกว่า เออภาคสองนี่ what a waste of time เนาะ <laughs> เรานึกว่ามันจะมี pay off อะไร แต่บางทีเขาอาจจะเก็บไว้ pay off who knows ภาคสี่ภาคห้า whatever นะคะ กินเซนจะบอกว่าในเรื่องจะมีการอธิบาย เออจริง อันเนี้ยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่มีการอธิบายในการเปลี่ยนนักแสดง เขาทำเหมือนกับใน Game of Thrones เลยอะที่จากซีซั่นเท่าไหร่อะสามไปสี่เหรอหรือสี่ไปห้าที่เขาเปลี่ยน ผู้ชายแบบผมยาวเอแจ็กซ์อะตอนนั้นผมยาวใช่ไหมแล้วก็แบบหลงรักแม่มังเป็น second son แต่ว่าพอเปลี่ยนคนแล้วก็เปลี่ยนลุคไปเลยไม่บอกอะไรด้วย อันเนี้ยพี่ออมหวังว่าอย่างน้อยถ้าเขาแบบไม่อยากจะใช้หน้าเดฟเพราะอาจถ้าใช้หน้าเดฟอาจจะต้องจ่ายเพิ่ม Warner Brothers อาจจะขี้เหนียว เขาควรจะให้เห็นลุคข้างหลังอ่ะ เป็นแบบ กรินเดลวอลอยู่ข้างหลังใช่ไหมให้ผมแบบลักษณะสไตล์เดฟอะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนร่างโดยที่ไม่เห็นหน้า คือเขาเขาน่าจะทำอย่างนั้นอะมันน่าจะเพราะไม่งั้น continuity มันดูขัดขัดไปนะคะ บทภาคนี้จะปิดจบหรือไปต่อก็ไม่เสียหายแล้วค่ะ เราดูแค่ลายแล้วปิดจบเพราะเพราะภาคนี้ตอบคำถามไปได้แล้ว ก็พอได้นะคะ คือมันก็ไม่ได้ถึงกับค้างคาอะไรขนาดนั้นหรอก ที่ค้างคาก็มีแค่แบบ การต่อสู้ดวลดวลไม้ <laughs> ดวลไม้คทาเหรอเขาเรียกอะไร ดวลกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ของคู่นี้มันก็พลาดแค่นั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีกระแสอะไรหรือว่าตอนประเทศต่างๆมันเปิดแล้วอ่ะ เขาอาจจะบิวเรื่อง Wizarding World เพราะมันมี theme park ด้วยใช่ไหมล่ะ มันก็มีวันที่จะขุดออกมาทำได้ใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นทำแบบต่อจากอันนี้หรือทำได้ใหม่ พี่ออมก็ยังอยากเห็นเป็นซีรีส์อยู่ดีนะ คืออยากจะแบบดื่มด่ำกับมันนานๆอ่ะ แล้วเรารู้อยู่แล้วในความในความย้วยของ เจ เค อ่ะ มันควรจะเป็นซีรีส์อย่างน้อยเก้าตอนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าจะทำเป็นมินิอ่ะหกตอนก็ได้ แต่มันจะได้เล่า คือถ้ามากักเล่าเป็นแบบอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะคะ สัตว์วิเศษมีแต่กุ้งกับกิเลนใช่ไหมครับนะคะ มีตัวบอลลูนนี่ด้วย ตัวบอลลูน ออกมาเด้งดึงนะคะ มีกิเลนแล้วก็มีตัวเก่าไงเนี่ย แล้วตัวนี้ก็น่ารักมาก เออ เรื่องนี้พี่ออมพูดข้ามไปนี่ไปเลย พี่ออมลืมพูดไปได้ยังไงนะคะ เจคอบกับควีนนี่ค่ะ คือจริงๆ cast original ของมันก็ยังชอบอยู่ คือรู้สึกว่าเขาพี่ออมอยากให้เขาบิวเป็นแบบเป็นแก๊งที่ iconic อะอย่างแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เองก็มีสามสหาย ซึ่งแบบ run มาตลอดเลยใช่ไหม อันนี้จริงๆมันก็ควรจะเป็นสี่คนบิวให้เป็น core หลัก แต่ว่าอันนี้ก็กระจายไปเรื่อยนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นควีนนี่เศร้าๆใช่ไหมในช่วงท้ายๆเนี่ยเขาก็มี moment ให้ ให้ควีนนี่นี่กลับไปเป็นแบบควีนนี่ที่น่ารักของพี่ออมนะคะ คุณวินเนอร์วินบอกตอนแรกนึกว่ากิลจะแช่อ่างเปลี่ยนหน้านะคะ ที่แท้คืนชีพกินเลน เออ แต่ไอ้บทกินเลนเนี่ยนะ ส่วนตัวแล้วพี่ออมก็ไม่ชอบเหมือนกับเวลาเล่าเราฟังเรื่องพวกนิทานชาดกหรือว่า whatever อะไรเนี่ยนะคะ และอันนี้ก็เหมือนกับว่ากินเลนเลือกใครเป็นคนดี แต่ว่าอันนี้ก็คือมันเล่าสไตล์นิทานอะนะ มันก็ต้องมีความแบบ simple นะคะ แต่คือ annoy รำคาญ ไม้กายสิทธิ์คือไม้เปล่าๆใช่ไหมครับ เขาไม่มีแกนนะ ปกติไม้เนี่ย มันจะมีแกนคอนี่เป็นขนของอันนู้นเป็นอะไรของอันนี้ใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือไม้ปลอมนะคะ ทีซิอุสก็เรียกว่าไม้ปลอม แต่พี่ออมชอบมากเลยนะ แล้วแบบในฉากไอฉากที่แบบไปเจอกุ้ง <laughs> lobster หรือ whatever เนี่ย คือตัวของนิ้วนี่เอวพริ้วมากค่ะ ทีเซียสก็แบบสู้ไม่ไหวนะคะ เอวนี่ไม่เยิบเท่า <laughs> ไม่เยิบเท่า คือจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยนะ ถ้ามันไม่มีmoment light ๆของนิ้วของ Animal แล้วพี่ออมว่ามันจะยิ่งแบบยิ่งยิ่งง่วงนะคะ คือสำหรับพี่ออมมันดีที่พี่ออมยังแบบ enjoy ในซีนของพวกนี้มันยังทำให้รู้สึก เออ เราได้ดู Fantastic Beasts เว้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณภูวดลบอกผมขำหนักมากฉากนี้ ฉากนี้น่ารักนะเอ็นดูค่ะอ่าเลนทนบอกส่วนตัวไม่อินเลยครับเรื่องนี้ บางคนก็ไม่อินเลยนะ พี่ออมก็มีรู้จักหลายคนที่ Fantastic Beasts เขาไปดูภาคแรกมา แล้วเขาก็ไม่ได้อินตั้งแต่แรกแล้วเขาก็แบบเหมือนกับออกรถไฟไปแล้วนะคะ แล้วที่เขาบอกว่าฉากตัดจากเกย์ในซีน อยากรู้ว่าเขาจะตัดฉากไหนออก ใช่ฉากที่คุยกันเรื่องความรักป่ะ six second clip ตัดคำว่าเพราะว่าฉันหลงรักคุณนะคะ Oh my god so sensitive อ่ะเดี๋ยวพี่ออมโชว์ แค่พูดว่า because I I was in love with you เนี่ย โอ้โห sensitive อะไรกันขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าทำไมทำไม Warner Brother ยอมนะคะ แต่นี่ก็อย่างที่พี่ออมพูดไปว่า อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนจะมองก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ พี่ออมว่าไอ้แค่หกหกคำอ่ะ คนที่เขาอินจริงๆ แต่เขาไป Google หากันเอาเอง ถ้าสมมติแบบ Warner Brothers take a stand นะ คือสายวายไม่ได้ดูหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องไม่ได้ดูชัดๆ ต้องไปแอบต้องไปมุดดู โอ้ I don't know ไม่พูดถึงหนึ่งถึงในฐานะที่ตัวเองเป็น แอล จี ที วี รุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ <laughs> ว่าสมัยก่อนฉันต้องหามุดทั้งเรื่องค่ะ ไม่ใช่แค่นี่ไม่ไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นซีนหกวินะคะ คุณแอนเดอร์สันบอกเนี่ยแหละที่ไม่ชอบจีนนะคะอุหลายประเทศเลยค่ะ จีนเองที่จะเป็นความ sensitive อันนี้นะคะ ก็มีจีน รัสเซีย ตะวันออกกลางหรือว่าบางประเทศนะคะ แต่ซีรีส์วายจีนเนี่ยเขาก็ดูของไทยด้วยซ้ำค่ะ ใช่ไหมเขามามาดูของไทยกันตรึมเลยนะคะ ไหนตอนนี้มาดูกันกี่คนแล้วคะ รายงานตัวไหนใครยังอยู่บ้างนะคะ ทีวีรุ่นธานินจริงหรือเปล่าพี่ <laughs> ดึกดำบรรพ์แบบว่าเป็นแบบหมุนน่ะ หมุนแบบอย่างเงี้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็ต้องมีสายสายกุ้งอ่ะ <laughs> เกิดทันกันเปล่า เกิดทันหรือเปล่านะคะ มีคนบอกสงสัยดวงตาเหรอคะทำไมถึงหายไม่หายนะ ดวงตาเองเนี่ยถ้าไปส่องกันดีๆนะคะ เป็นคนละสีค่ะ แต่ว่าเขาทำแบบ subtle มากทำแบบแทบดูไม่ออกอะแต่เป็นคนละสีคือเป็นค่อนข้างจะมีความ realistic อะดูอันนี้ก็ได้ เห็นไหมอันนี้ก็จะมีความขาว อันนี้ก็จะมีความความคนละสีนะคะ ตาป่าเดฟเกรดสีแบบมาเวล phase สี่ละคะ จะเริ่มแบบวู้เยอะขึ้นมาใช่ไหม การที่ผู้สร้างอยู่ๆก็ให้ใส่บทบทดัมเบิลดอร์บอกรักกรินเดลวัลด์ตรงๆก่อนนี้พยายามเหมือนจะเลี่ยง คิดว่าเป็นการลดกระแสต่อต้าน ไอ้คนอันนี้พูดตั้งแต่ยังไม่มี ยังไม่มีกระแสต่อต้านเลยนะคะ ตั้งแต่ปีก่อนนั้นเนี่ยยังไม่มีดราม่าเรื่องเรื่อง เจ เค ตอนนั้นเองคนก็กล่าวหาว่าเธอพยายามที่จะเอาใจโดยที่ไม่ใส่อะไรลงไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เพิ่งเป็นเรื่องเกิดใหม่เพื่อที่จะมาลดกระแสนะคะ แต่ว่าในเรื่องจาก สังคมมันเริ่มเปลี่ยนไป คือสมัยก่อนอะสองพันเจ็ด หรือว่าอะไรต่างๆ สองพันแปด เรื่องราวของ แอล จี บี ที เองเนี่ยมันไม่มันไม่กว้างเท่านี้นะ มันไม่ได้รับความความยอมรับเท่านี้ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นยุคสมัย คือสามารถเอามาให้เห็นในสื่อหลักมากขึ้นนะคะ แล้วทำไมไปเลือกที่ภูฏานนะคะ ก็เป็น World Event มั้งเหมือนพวกอะไรนะ เรียกอะไร เอเปกเหรอ โอเปก ที่เดี๋ยวไปจัดประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ แล้วเขาสามารถเดินทางกันได้อยู่แล้ว จริงๆอ่ะพี่ออมว่าเขาอาจเขาควรจะอธิบายอะไรได้เยอะกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็น blood oath หรือ whatever แต่เนื่องจากเขาก็ต้องทำให้กระชับนะคะ เพราะว่ามีหลาย storyline ที่จะต้องจะต้องมาเล่า แล้วก็น่าจะกลัวความย้วย นี่ขนาดสองชั่วโมงครึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้จะไม่ย้วยเท่าแต่ว่ามันก็จืดจางหน่อยนะ เพราะมันต้องไปกระจายหลาย storyline ใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ นากินีค่ะ คือถ้านากินีจะมาเล่นด้วยต้องมาต่อด้วยนะคะ thank you คุณโมดนะคะ บอกว่ารอดูหมอแปลกครับ ไม่เกี่ยวกับดัมเบิลดอร์เลยเหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ส่งที่ส่งแม่องค์ลงมาให้พี่ออมนะคะ ผมไม่เข้าใจบทบาทของยูซุฟครับ ต้องทำอะไรที่ไหนอย่างไร ในเรื่องอธิบายไม่ชัดเจน พี่ออมคิดว่าคนนี้ตัดไปได้เลยอะ waste of time เปลืองเวลามาก ภาคที่แล้วจริงๆก็ waste of time เหมือนกันนะ เพราะว่า pay off เราไม่ได้เห็นอันนี้นะคะ คือเขาอาจจะมี plan มาในภาคสี่ภาคห้าแต่ แต่ตอนนี้ถ้าถ้ามันมีแค่ภาคสามแล้วจบไปเลย พี่ออมก็รู้สึกว่า what why why you keep telling me about เรือโอ้ยพระนางเรือร่มอะไรเงี้ย oh my god come on man คุณภาคินบอกให้โอกาสอีกภาคหนึ่ง จริงๆเอาอีกภาคเดียวก็ได้เนอะคือมันไม่ต้องห้าภาคหรอก คือตัดความย้วยออกไปให้หมดน่ะ เพราะพี่ออมคิดว่า ถ้าในแง่มุม storyline ของคู่นี้นะ main event ก็คือการดวลแค่นั้นเอง ก็คือขออีกภาคหนึ่ง แต่ว่าก็เข้าใจได้ถ้าสมมติมันยังเป็นแฟรนไชส์ Fantastic Beasts อยู่ คนที่ชอบ Fantastic Beasts ก็แบบเอาแล้วนิ้วฉันน่ะ ซึ่งพี่ออมก็ชอบนิ้วเหมือนกันนะคะ แต่พี่ออมคิดว่าควรจะ separate นะคะ separate but equal อะไรแบบนี้นะคะ เหลือเวลาในเรื่องอีกตั้งสิบห้าปีใช่ไหม คือถ้ามันเป็นสองถ้ามันเป็นแบบหนังสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแบบภาคสี่ก็อาจจะเป็นย้วยอะเราเล่าเรื่องราว in between background อะไรต่างๆ กรินเดลวอลทำอะไรบ้างในช่วงนั้นนะคะ อ่ะคลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ thank you คุณฟลุกเดย์ด้วยนะคะ ทิปพี่ออมมา ยี่สิบ บาท บอกว่าให้กี่คะแนนคะพี่ออมให้ประมาณ ถ้าอารมณ์ดีให้เจ็ดนะคะ <laughs> ถ้ามาถามตอนหงุดหงิดให้ หกจุดห้า นะคะ ยังยังเคืองความย้วยไม่หายความย้วยของภาคที่แล้วแหมบิ้วมาซะเยอะเลย เราก็นึกว่าจะแบบเออมา pay off อะไรไม่ ไม่เลยค่ะ คนนี้แบบโอ้เคือง เคืองเลยต้าตายดึงยุบเอาหายไปเลย what เออแต่เข้าใจอ่ะ เพราะว่าถ้าจะอธิบายให้ดีๆนะ เดี๋ยวย้วย เดี๋ยวย้วยเหมือนภาคที่แล้ว <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้พี่ก็ขอบคุณทุกคนมากไปจริงๆแล้ว อันนี้ final bye bye ที่เท่าไหร่ third this is the third bye right พี่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคนที่มาดูตั้งแต่แรกแล้วก็มาอยู่ถึงตอนนี้นะคะ ที่เห็นชื่ออยู่คุณ Movie ซี เอช นะคะ คนนี้คอยให้ข้อมูล thank you มากๆเลย คุณ Parsival ก็ยังอยู่นะคะ ใครอยู่ทาง Facebook มั่งทักทายหน่อย ไม่ค่อยเห็นใน Facebook นะคะ Facebook นี่ไม่ค่อยดูกันใช่ไหม แต่พี่อมจะพยายามแบบทยอยลงให้ให้ชินนะคะ มีเฉพาะไลฟ์นะคะ แล้วหลังจากไลฟ์ก็จะเปิดให้แบบ subscriber หรือว่า superfan ใน YouTube นะคะ แต่เดี๋ยวพี่ออมตัดให้ เพราะว่าพี่ออมก็เหมือน เจ เค นะคะ บางครั้งพี่ออมก็พร่ำพรรณนา แล้วก็ย้วยเช่นกันก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดคลิปมาให้มัน <laughs> ตัดคลิปมาให้กระชับแล้วก็ย้อนลงให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูแบบย้วยย้วยพร่ำพรรณนาก็สามารถสมัคร superfan กันได้หรือเป็น subscriber นะคะ ก็จะได้ดูเวอร์ชั่นย้วยย้วยเต็มๆของพี่ออมนะคะอ่ะก่อนไปขายรอบสุดท้ายอ่า Multiverse ไปดูกันนะอ่ายังยังมีเหลือที่บ้างนะคะ ที่เมเจอร์รังสิตมาดูกันได้ ติดต่อคุณกี้เลยเด้อ bye ค่ะ ไปร่ายเวท แล้วพี่ออมก็ต้องแกะเปลือลิ้นพันกันพี่ออมก็ต้องขอบคุณคุณฟลุกเดย์นะคะ ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ที่ donate มานะคะ ขอบคุณคุณโมดนะคะ ที่ส่งแม่วันด้าให้พี่ออม แล้วก็คุณกำนะคะ น่าจะส่งแม่วันเดอร์วูแมนมาให้เป็นสติกเกอร์ I love you ค่ะ บ๊ายบายคุณกิตินะคะ See you later alligator อ่ะทุกคนสำเนียง British Later gator บุยบุยบายบาย